สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีประหยัดค่าน้ำแล้วก็ประหยัดเงินนิดนึงนะครับ ก็คือจะเห็นที่ต่อท่อหรือสายยางอย่างนี้นะครับ แล้วคนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเชื่อมกับตัวก๊อกอย่างนี้ครับผม ซึ่งผมเห็นมันรั่วบ่อยมากเลยครับ จะมาแนะนำวิธีแก้ไขใหม่ให้มันไม่รั่วสองวิธีครับ หัวนี้นะครับเป็นตัวเชื่อมที่เห็นบ่อย ในเครื่องซักผ้าทั่วไปนะครับ ยี่ห้อดังๆ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวนี้นะครับ คราวนี้ที่จะทำนะครับก็ดึงแถบตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดึงออก ครับผม ถ้าดูเปรียบเทียบกับตัวก๊อกตรงนี้นะครับ ตรง จุกตรงนี้นะครับ แล้วก็จุกตรงนี้ มันเหมือนกันนะครับ ก็เพราะมันเป็นขนาดที่มาตรฐานทั่วไปนะครับ คราวนี้ที่เห็นนะครับก็คือหัวตัวแรกนะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวก๊อกเนี่ยครับก็ติดเข้าไปเหมือนกันครับ ก็ ดึงแถบตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปครับ ระวังให้มัน ขึ้นไปถึงข้างบนสุดนะครับ แล้วก็ปล่อย อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือถ้ามีก๊อกประเภทนี้นะครับ ก็คือตัด หัวของสายยางออกไปนะครับ เอาแคลมมาติดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เสียบตัวก๊อกเข้าไปนะครับ ถ้าอยากจะถอดไวๆก็มีวิธีถอด ตรงนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ